หนักเอาเบาสู้ ลูกรัก คนที่เขาตั้งเนื้อตั้งตัวได้จนมีหลักฐานมั่นคงนั้น มีน้อยคนที่ได้ทรัพย์มรดกมาตั้งตัว ส่วนใหญ่จะเริ่มต้นมาจากความลำบาก ได้เพียงลำแข้งและจิตใจที่เด็ดเดี่ยวมาเป็นมรดก แล้วใช้ลำแข้งและจิตใจนั้นมาต่อสู้ชีวิต เป็นคนสู้ชีวิต ต่อสู้แบบหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน หรือหนักเอาเบาสู้กัน เขาจึงได้มีฐานะดี มีหลักฐานมั่นคงอย่างที่เห็น ประเภทที่หนักไม่เอาเบาไม่สู้ เอาแต่สนุก ชอบแต่ความสบายประเภทเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อนั้น ไม่มีโอกาสสร้างตัวได้แน่นอน แม้จะมีมรดกกองใหญ่ไว้ให้กินใช้ ไม่ช้าก็ผลาญหมด ลูกเอ๋ย ผู้ใหญ่สอนกันมานานแล้วว่า ชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูคือยากำลัง คำว่าศัตรูในที่นี้ นอกจากหมายถึงคนแล้ว ยังหมายถึงความลำบากและอุปสรรคต่างๆด้วย เมื่อคนเราต้องต่อสู้ชีวิต ก็ต้องพบกับความลำบาก แต่ก็ขอให้ลูกคิดว่า ความลำบากนั้นเป็นยากำลังที่จะกระตุ้นให้เรามีความมุมานะ และความขยันพยายาม เพื่อเอาชนะความลำบากไปจนถึงจุดหมายปลายทาง คือความสบายให้ได้ พ่อแม่ไม่มีมรดกที่เป็นทรัพย์สินให้ลูก หรือมีให้ก็ไม่มากนัก แต่ลูกก็ได้ลำแข้งและจิตใจไว้พร้อมแล้ว ใช้ลำแข้งและจิตใจนั้นต่อสู้ต่อไป สู้งานสู้ชีวิต หนักเอาเบาสู้ อย่าท้อแท้ และอย่างอมืองอเท้ารอโชควาสนา สักวันหนึ่ง ลูกคงจะพังงาดเป็นหนึ่งในจำนวนผู้มั่งคั่ง ได้อย่างภาคภูมิใจ